Use leg. Use arm. Understand? Stand. Stand up. ให้เขาใส่ก่อน เฮ้ย เราใส่ก่อน เราใส่ก่อน คนไทยใส่ก่อน โทษที โทษที จะได้เข้าใจง่าย เราเพียงแค่บอกให้เขา chop kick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  Chinese chop ซาพีซาพีซาพี I ปิดอยู่ซาพีชุนเบ้ you You training block again leg โอเคชุนเบ้ไม่แน่ใจไม่ไม่ดังเลยพร้อม Are you okay? โอเคชุนเบ้ Very slow.
هذا هو يا غبي.
อ่า Saudi Arabia push up ten. You team Saudi Arabia push up ten go. Very late. One two three four five. Slow. Louder. Walking, walking. Running. Stand up. 准备 Chop kick นะพร้อม准备ดังหน่อยเรา louder louder ใช้กันเร็วๆจากนี้ไปยังไม่เปลี่ยน I no pit you ซาพีซาพีซาพีโอเคลุย go many many time เลยวนได้วนได้ทำเป็นเล่นวนได้ยั่วได้ยั่วได้ under เร็วได้ yes one two three เร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อย four แคหมูเร็วกว่านี้หน่อย five ยั่ววนยั่ววนวนวนดีวนวน yes เคียบเคียบซาอุดีอาระเบีย no เคียบเคียบ เอ้ย louder ซาอุดีอาระเบีย เช่น ชุนเบ พร้อมยังเร็ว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 ป้าลีป้าลี ใครรู้จักป้าลีบ้าง ชุนเบ ป้าลี อ่า อ่า slowly ชุนเบ louder ยัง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 รอก่อนรอก่อนยังยังรอครูก่อนเพิ่ม คนไทยตะโกนด้วย ไม่ดีตอนนี้สิทธิ์ของคนไทยแล้วไม่ดังแล้ว ตั้งใจลึกถึงหวยได้ คนไทยคนไหนเหยียบหัวได้คนนั้นกินน้ำไปเลย จากนี้คนไทยลุยอย่างเดียวเลยครับ Thai people go ฉีเชื่อ เร็วเลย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 ว้าวเร็วจริงๆแล้วเก็บมือด้วย เพื่อคอนเดอร์แรง yes yes block cancel very good one two เปียกเร็วเปียกเปียกเร็วไหนหัวเปียกหัว block block cancel use leg use arm use leg เสียงคนไทยไม่ได้ยินนะยังยังอีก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 แคมมูซับหัวไม่ขึ้นอีกแคมมู เยวเยว one two บอลเร็ว ไม่ต้องมีจังหวะบอลไล่ดีเลย ไม่เปลี่ยนอีกทีหนึ่ง คนไทยคนไหนดุโหดสุดตอนนี้นะคุณมองว่าออกัสนะบุกโหดมาก ขอดังๆอีกชุนมือ เชียร์ ก็ ไปเลยเลยเร็วเลยเร็วเลยยกเลยยกเร็ว fast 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 stand up stand up one two โหดจริงเลยอะโหดจริงเลยอะ โหดจริงโหดจริงเร็วเร็วเร็วให้บอกไม่ทัน เร็ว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 ปาลีปาลี เร็วเหรอเนี่ยเร็วเหรอเร็วเหรอเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว Every time, every time. เช่น <coughs> เชีย Forward, forward, forward. Are you ready? เชียคนไทยได้ยินครูพูดนะ แขนหลังพันได้ เชียคนไทยยกมือ หมัดหลังต่อยได้ เลิก อย่าลืมด้วยแล้วเล่นถอยด้วย บุกมาเร็ว เล่นเหมือนเดิมไปก่อน เล่นเหมือนเดิมไปก่อน Yes, yes. Chop kick, chop kick, chop chop fast fast ฮะฮะอาจารย์ Chop kick, chop kick ซาพีซาพี Sit down ชุนเม่ผมเอาแขนออก พร้อมชุนเม่สมมติอ้าว if ภูมิ Chinese Taipei, yeah, Chinese Taipei ชุนเม่ you Saudi Arabia ชุนเม่ look like Saudi Arabia ชีเชอเยอะเยอะ เยอะซาพีซาพีซาพีภูมิซาพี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  inside ได้ซาพี inside ซาพี circle ซาพีเฮ้ยเฮ้ย no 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 go one two three ช้าจังเลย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  Chinese Taipei understand? Are you understand?
都明白吗？
Understand?
进攻一方只能用下劈，另外一方就用提膝防守，提抬起腿来防守，或者是交叉的这种，明白吗？
谢谢谢谢 Stand up ชุนเม่เปียกเพิ่มแบบนี้หน่อยชุนเบคนไทยฟังครูนะ ถ้าเขาไม่เข้า เข้าไปจี้ เข้าไปล่อ เข้าไปชกเลยทราบชกแล้วไม่ต้องกอดเช go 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 ล้มเลย ไฟไฟไฟ cancel ให้ล้มได้ไหมเร็ว เร็ว เร็ว good เคียบ ไทยแลนด์ไม่ดัง ซาอุไม่ดัง เข้าหาต่อยเร็วเร็วไฟ เย้เคียบเคียบ good ซาอุโอ้น่าสงสารซาอุ cannot speak cannot talk ได้ stand up one two เธอทิ้งต่อยทิ้งต่อยเร็ว cancel ไม่เห็นมีเลย one two three four five ใช้มือไหนบล็อก six เร็ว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 ชิงสู้เลยชิงสู้เลยโยนขาหลังเลยโยนเลยโยนเลยโยนเร็วย้ำเลยย้ำด้วย one yes yes ย้ำโยนเลยโยนเร็ว yes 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 กูทำ three time เฮ้ yes yes เชนเชียขอเสียงคนไทยดังๆหน่อยนะครับ <coughs> ชุนเบ้เชียร์คนนี้รู้เรื่องไหมได้อยู่นะได้อยู่นะ
พูดไทยชัด
พูดไทยชัดเลยเหรอพร้อม go เดี๋ยวใช่ one two three one two three คนไทย one two three แบกกำมือดีๆอย่าให้เจ็บ ขึ้น chop ไปเรื่อย chop ไปเรื่อย chop ไปเรื่อย chop ตรงไปเรื่อย one สับสับสับ two three four five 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 เปิดศึกเลยเร็ว ดูดันดูดัน ดูดันเร็วดูดัน ไม่ดูดันเลยแคบหมูดูป๊อดป๊อดแคบหมูดูป๊อดป๊อดแคบหมู chop ไม่มีเลยเร็ว ไม่มีใครดูดันเลย yes yes Good เร็ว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  Good Good One เช็คด้วยเช็คด้วย Two Good Three chop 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 เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เช็คให้เขายกขาขึ้นเล่นให้เขายกมาเล่น under ให้เขายกมาเล่น under รอให้ยกรอให้ยกเล่น under โยนเลยโยนก่อน One two three four five six seven eight nine ten last last ชุนเม่ last สามสองเชียร์ใครจะ under ด้วย twist ด้วยฮุกได้หมดเลยพร้อมล้วงตีฮุกขาหน้าเอาเลยเริ่มล้วงตีฮุกขาหน้าด้วยเร็ว go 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 ใช่ <coughs> one two โยนขาหลังเราฮุกขาหน้าเชฮุกล่างฮุกบนสองทีสามทีเลยเร็ว one ฮุกหัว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 ฮุกท้องฮุกหัวฮุกหน้า one two three four five six ฮุกหน้าไม่มีเลยคุณนึกว่ามาเจอแคบหมูฮุกหน้าดักฮุกหน้าดักฮุกไข่คางดักฮุกไปคางดักฮุกไปคางเร็วเร็วเร็ว one ฮุกท้องฮุกหน้ามันไม่ได้บวกนี่เร็วสิบเร็ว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 เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ฮุกหน้าเข้าเสียบฮุกเสียบฮุกเสียบเอเร็วเร็วเร็วโยน under ตึ้ม under ขึ้นสลับฮุกหน้าเสียบขึ้นเสียบขึ้นเร็วเร็วเร็วต่อยต่อยห้าสี่สามสอง เจ็ด นั่งลงครับถอดเกาะ เร็ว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  เร็ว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  เสร็จแล้วคุกเข่าเลยเดี๋ยว คนไทยรอเลย ขวาสิบซ้ายสิบพร้อม อีกสิบเก้าแปดเจ็ด เร็วๆพีทสับสไครเร็วๆเด็กสาวพีทสับสไครเร็วๆเข้าคุกเข่า ขาเดียว กระโดดแทงเข่าสับแขนสับขาตั้งแขนด้วยพร้อม สิบครั้งเชิด เชนเล็ก ชุนเม่เทนไทม์ ก็ แคบหมูน้อยแคบหมูน้อย มองดูแคบหมูนะท่าแคบหมูที่หล่อสุดคือท่าไหนเร็วยืน ท่าประจำตัวแคบหมูข้างหน้า Stand up อยู่แคบหมูโชว์ ยังไงเขากลัวเราอยู่แล้วเขามุสลิมฮาน่า ฮาน่า อืม Don't cannot say no cannot say no แคบหมู one one เอา no R one one
وحش عزوز.
One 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 good ฮึบ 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 good ฮึบ ฮึบ โอเค everybody ช่วยมา เฮลช่วยเสียงกันด้วย เปลี่ยนขาได้นะเปลี่ยนขาได้นะ เอาขาไว้ด้านหลังภูมิให้เข่าเกือบแตะพื้น ขาหลังให้แตะเกือบแตะพื้น ให้แตะพื้น ไม่แตะ เฮิม แต่นิดเดียว เหยียดขาด้านข้างคล้ายๆซ้ายภูมิ เปลี่ยนขาได้ อันนั้นโอ้โหไม่หวานขาโอ้ยบีบอยภูมิอีกทีดิ โอ้โห ชุนเบ้ เคียบด้วย สลับกันระหว่างหน้า หลังกลางภูมิเริ่ม ทีไทม์ชุนเบ้ เชนเล็ก เชนเล็ก เงียบสนิท นี่ได้เสียงโบวี่แล้วเนี่ย คุกเข่าชุนเบ้ สองขา วิดพื้นแล้วดันขึ้นมาให้ได้จะก้นโด่งก้นอะไรมาแล้วแต่แหละพร้อม ขอดูแคบหมูวัน กลับขึ้นมาให้ได้ขอดูพอดีทุย อีนั่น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  ทำก้นโด่งๆนี่ เดี๋ยวกูจะบอกว่าไม่ดี เอาใหม่ไม่ดี เอาตัวก้นแบบโด่งๆอ่ะตัวอย่างที่ไม่ดีอ่ะ no good แน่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 ฉันเบ้ no good you show one ฮะน่า อ้าว อ่ะ ฮาน่า ฮาน่า โอเค ten time you ear I count I count I count English you ear one two three four five เดี๋ยวหัวก็โขกกันหรอก six seven eight nine ten นอนหงายสิครับ ชุนบี ยกขาลอยงอเล็กน้อยถึงขาตึงครับพร้อม ขาลอยจากพื้น ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ตามเป่านกหวีดเลยครับมือขวามาก่อนเลย เออก็ทำได้เนาะหันหน้าคว่ำลง back up จุนบีมืออยู่ที่หน้า เสมอหน้าพร้อมหันหน้าหันขวา ซ้าย ขวา มือจับข้อเท้า เก่งตัวเองขึ้นหนึ่งสองสามสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ High high ซาอุดิอาระเบีย high high your feet high high yes down again one two three high สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองขึ้นมา Stand up. Thank you for intention to the training. Understand? Should you say thank you to your partner? Sincere. นั่นแน่นี่ Chinese เสียเสียเสีย
谢谢，
เสียเสีย
谢谢。
เชิญ Say thank you ยัง Shake hand. เร็วเร็ว
Please subscribe my channel page. Thank you for watching. Bye.
Every day.